ดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ นี่วันนี้ก็ เรามางมหอยครับ จับตามกิ่งไม้งมหอยจูบครับ เนี่ย เอาไป ผัดน้ำมันหอยกิน <laughs> ไปแกงกิน ไปตามครับมา เดี๋ยวจะลงไปเกาะเอาไม้นู้น หาอยู่หากินแบบบ้านๆ ไม่อยากจะลงน้ำเนาะ นี่แหละ นี่โอ้เยอะเยอะเลย โอ้เยอะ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  โอ้ เร็ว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 โอ้ โอ้ถ่ายดินู่น โอ้ยจับจับ จับเอา เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ค่อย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 เดี๋ยวล่วง นี่ลูกใหญ่ๆเลยนี่ครับ ทานเปิดมัดให้ดู นี่เวลาเก็บ นี่โอ้ นี่ครับโอ้ ใส่สวยๆเลยจูบหอยจูบ โอ้ ใส่สวยๆนี่นู่นล่วง เอาแหมาหวานเอาเนาะหวานคัดเอาแต่ไม้มันเยอะ ข้างฝั่ง ถึงตัวแต่คือตัวไม่อ้วนแต่พอพอได้ครับ นั่นไปเกาะอันนู้น
ไปไปน้ำ ไปไปน้ำ ไป
อยู่
น้ำน่ะ
เดี๋ยวล่วงตกน้ำ
น้ำน่ะ
เฮ้ยรอก่อน
น้ำน่ะไปน้ำ
อืมนี่ใหญ่ๆไว้
อืม สองรัก
ครับ เอาไปเลี้ยงได้นะเนี่ย เอาไปเลี้ยง เลี้ยงให้มันอ้วนก่อน เลี้ยงให้มันอ้วนก่อนค่อย กินเนาะ เอ้า
มัน มัน
ไปติดตามครับเดี๋ยว ขอ ขออนุญาต เก็บหอยกันครับเนี่ยได้เยอะเลยเนี่ย ขออนุญาตเก็บหอยกันครับสรุปผลกันเลยครับมา เก็บยอดขี้เหล็กครับ <coughs> หลังจากที่งมหอยมาแล้วก็เก็บยอดขี้เหล็กครับเนี่ย โอเค
บ้าน
เนี่ยตัวอะไรก็กินได้ละมั้งนี่
มัน
ไม่ต้องเก็บเยอะเนาะเก็บพอแต่
ดอกไม้อ่ะ
แกง มื้อเดียว สองมื้อ
มันเด็ก ในข้าวหนู
อู้นู่น ลึกเลย เก็บแต่ฝั่งนี้พอ แค่นี้แหละครับเนี่ยเก็บมาหลายแล้วครับเนี่ย นี่ก็หอย หอยขมอันนี้ก็ยอดขี้เหล็ก นี่เก็บมาแกงครับ ฝั่งนู้น กลัวเจ้าของเขาหวง ที่นาครับ ฝั่งนี้อยู่ในบ่อข้างบ่อ ไปติดตามครับถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ นี่ก็หอยขมอันนี้ยอดขี้เหล็กครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ แซ่บๆครับหอยขม ครับถึงบ้านแล้ว จุ๊บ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  ชัดไหมเนี่ย แสงเนาะ เยอะนะครับ หอยจูบหอยจูบ นี่ลูกใหญ่ๆ ก็ได้เยอะนี่ หอยจูบ ลูกใหญ่ๆ แซ่บๆพี่น้อง